กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรถไฟบันเทิงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเทรนออริจินอลและคุณเทรนไฮโซ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องซิงเกิลที่ สอง จากซิงเกิลแรกที่เราได้ออกไปเรื่องเกี่ยวกับการคัทเอาท์วันนี้เราทีมงานเราดีอกดีใจนะครับ ผลกระแสตอบรับดี เราก็เลยมาทำซิงเกิลที่ สอง เดี๋ยววันนี้ผมให้เพื่อนผม ใจตรวจลุยลุยงานเลยดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ ปอนะครับในส่วนบางซื่อนะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำรถจักร Alstom ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ MTU นะครับปัจจุบันเราก็มีใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า คันนะครับ ก็
ไอ้ ไอ้ยี่ห้าคันเนี่ยค่าติดตั้งเนี่ยตกคันเท่าไหร่ครับ
ครับ คันละ ยี่สิบห้า ล้านครับ
ยี่สิบห้าล้านเลยครับ
ครับผม
ยี่สิบห้าล้านนี่ผมได้แลมโบกินี่เลยนะครับ
อ่า
หนึ่งคันเลยนะ
หนึ่งคันยี่สิบห้าล้านหนึ่งเครื่อง
ค่าตัวไม่เบาเลยนะครับ
ค่าตัวใช้ได้ แต่ก็คุ้มคุ้มคุ้ม
นะครับ
ก็จะมาแนะนำกัน ในด้านเทคนิคนะครับ ไม่ว่าจะเกิดความชำรุดระหว่างทางขบวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับไฟไม่ลง พี เอ็ม เครื่องยนต์ดับขณะทำขบวนนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเราควรจะเบื้องต้นเราควรจะไปตรวจสอบแก้ไขอะไรตรงไหนนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำกันไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูไอ้รถที่มันราคาเท่าแลมโบกินี่มันเป็นยังไง
ครับ ก็ ประเด็นแรกที่จะมาพูดกันก็คือเรื่องอการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะแยกเป็นสองสามสามประเด็นใหญ่ๆก็คือประเด็นแรกสตาร์ทแล้วเงียบ สตาร์ทเงียบเลยสองก็คือว่าสตาร์ทแล้ว toot on toot ส่วนประเด็นที่สามเนี่ยคือว่าสตาร์ทแล้วหมุน เครื่องยนต์หมุนแต่ว่าไม่จุดระเบิดเรามาดูประเด็นแรกก่อน ประเด็นแรกคืออาการสตาร์ทเงียบนะครับสตาร์ทเงียบก็คือว่าเรากดปุ่มสตาร์ทแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ไม่มีเสียงเครื่องยนต์หมุนไม่ทำงานไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือน toot on toot เลยคราวนี้ก็เลยให้เราไปตรวจสอบอันดับแรกก่อนเลยต้องตรวจสอบรีเลย์ คิว แอล ดี ก่อนว่าทำงานหรือไม่ถ้า รีเลย์ คิว แอล ดี ไม่ทำงานเนี่ยมันก็แสดงว่าเป็นของลาย จากปุ่ม stop เอ้ยจากปุ่ม start ออกไปนะครับแต่ถ้า คิว แอล ดี ทำงานแล้วแต่เครื่องยนต์ยังยังเงียบคราวนี้เราก็ต้องไปไล่ ใน ฝ่ายของเอ่อ ที่จะไปต่อทางไฟให้ในกล่องของรีเลย์ เค แปด ที่อยู่ ในกล่องของ MTU เขานะฮะเอาเบื้องต้นเราไปดูก่อนว่า คิว แอล ดี เนี่ยทำงานไหมนะครับก็เลยว่าสมมุติถ้าเกิดสตาร์ทไม่ติดเงี้ยก็ลองให้ผอรอกด นะครับกดปุ่มสตาร์ทหน้า cab ปุ๊บแล้วช่างเครื่องไปดูว่ารีเลย์ คิว แอล ดี ทำงานไหม ครับผม ครับก็คราวนี้จะมา แนะนำกันในเรื่องเวลาที่บอกว่าพอสตาร์ทแล้วเนี่ย คิว แอล ดี ให้มาดูว่า คิว แอล ดี ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ถ้ากรณี คิว แอล ดี ไม่ทำงานเนี่ย เราก็ต้องมา ดูกันว่ามันเป็นที่อะไรถ้า คิว แอล ดี ทำงานแล้วก็แยกเป็นสองประเด็น ว่า คิว แอล ดี ทำงานกับ คิว แอล ดี ไม่ทำงานนะครับ คือประเด็นแรกเราต้องมาดูก่อนว่ารีเลย์ทำงานไม่ทำงานเนี่ย เราดูยังไง นะฮะก็มาดู หลักการทำงานของรีเลย์เนี่ย รู้สึกใช้ความรู้สึกที่มือนะครับเวลาทำงานไม่ทำงานเราก็ดึงรีเลย์ออกมาแล้วก็เสียบกลับเข้าไปปุ๊บเห็นไหม มันจะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กรู้สึก ได้ นะครับแต่สมมติถ้ามันไม่ทำงานมันก็จะเงียบ ไม่มีเสียง นะฮะไอ้ตัวเนี้ยเราก็เอามือจับไว้แล้วให้ผอล้อกด สตาร์ทหน้า cab ปุ๊บกดดูถ้ามันก็แก๊กก็แสดงว่ารีเลย์มันทำงานแต่เครื่องยนต์ยังเงียบอยู่เงี้ยก็ ค่อยว่ากันอีกประเด็นหนึ่ง แต่กรณีที่ไม่ทำงานง่ายๆเลยเราก็ดึงฝาถอดฝามันออกมา แล้วก็ใช้ ปากกาเนี่ยนะฮะดีที่สุดกด นะฮะกดให้หน้า contact มันต่อ นะฮะกด จืดค้างไว้เลย จนกว่าเครื่องยนต์จะติดแล้วก็ปล่อย เรากดตัวนี้ไม่ได้เป็นการลัดวงจรเลยนะครับเพราะว่าไอ้รีเลย์ คิว ดี ตัวนี้ทำงานก็เมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทบางทีจะเป็นที่ปุ่ม stop ชำรุดหรือว่า รีเลย์ไม่ดีอะไรต่างๆแล้วกด ปุ๊บพอเครื่องยนต์ติดแล้วก็ปล่อย ปกติไม่มีอะไร อ่านี่ส่วนกรณีที่ไอรีเลย์ คิว แอล ดี เนี่ย ทำงานแล้วแล้วเครื่อง ยังไม่สตาร์ทยังยังยังเงียบ ก็จะมีรีเลย์ปกติถ้าเป็นรถจักร Alstom เนี่ยเราก็จะไป กด ที่เคยมีในตัวแนะนำลองอ่าลองจิ้ม ซี แอล ดี ซิไอตัวนี้ ซี แอล ดี ตัวนี้ฮะ ซี แอล ดี ตัวนี้ก็จะไปต่อให้ ซี เค แต่ปัจจุบันเนี่ยเลรถจาก MTU เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ ซี แอล ดี ตัวนี้ไปต่อทางไฟให้ ซี เค แล้วนะครับเขาจะมาใช้รีเลย์ ตัวนี้แทน เค สิบ นะครับ ถ้ากรณี คิว แอล ดี ทำงานแล้ว เค สิบ ตัวนี้ไม่ทำงาน ซี เค ไม่ต่อเครื่องยนต์ก็ไม่หมุน เราเพราะฉะนั้นเราก็ให้ กดตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดทันทีเลยนะครับ กดตัวนี้เครื่องยนต์จะหมุนเลยกด อยากให้ดูตรวจสอบตรงนี้นิดนึงสายไฟที่เข้า นะฮะว่า เป็นไงหลุดหลวมไหมไอ้อย่างคันนี้ก็ถือว่าแน่นดีนะครับในอันนี้เป็นห้าคันแรกในบางบางรุ่นรุ่นหลังๆเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้จะอยู่ในกล่องให้เปิดกล่องออกมาอุปกรณ์ตัวนี้จะอยู่ในกล่องนะฮะ แต่ อยากจะติงไว้นิดนึงว่าเวลากดสตาร์ทตัวเนี้ย พอเครื่องยนต์ติดปุ๊บให้เราปล่อยเลยสมมติถ้าเรายังฝืนกดอยู่เนี่ยมันเป็นการ ทำให้ ซี เค เนี่ยทำงานตลอดแล้วมอเตอร์มันก็เข้าไปหมุนตลอดถ้าเรากดไม่ปล่อยเลยเนี่ยมันก็มอเตอร์อาจจะไหม้ได้อันนี้ต้อง แนะนำนิดนึง ก็กดแค่ติดแล้วกันพอติดก็เอาปล่อยออกแต่สมมติถ้าลองกดปื๊ด กดไปแล้วสองครั้งสามครั้งเครื่องก็ยังไม่ติดหมุนไม่จุดระเบิดอันนั้นอีกจะเข้าอีกประเด็นหนึ่งละก็ไม่แนะนำให้กดหลายครั้งเพราะว่ามันเป็นกดตัวนี้มันเป็นการ เป็นการลัดวงจรของมันแต่สมมุติก็ก็สามารถทำได้กรณีที่รถมันไปดับ แล้วมันกดสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทไม่ติดมันสตาร์ทเงียบแต่ก็ต้อง ใช้ วิจารณญาณนะกันว่ากดสักครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ยแล้วเครื่องยังหมุนแต่ว่าเครื่องยนต์หมุนแล้วแต่ไม่จุดระเบิดนี่ก็ต้องแยกไปอีก ประเด็นหนึ่งแต่กรณีที่ผมให้มากดตัวนี้เพราะว่ากรณีคือสตาร์ทแล้วเงียบ นะครับ ก็ใช้ ดุลพินิจด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับเอ่อเวลาสตาร์ทแล้วเกิดอาการ toot on toot นะเหมือน ดังคลุกคลุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าระบบ สตาร์ทในวงจรสตาร์ท คิว แอล ดี อะไร เค สิบ อะไร ที่เคยแนะนำไปแล้วตอนแรกก็ทำงานปกติแล้วแต่คราวนี้มันเหมือน มีเสียงคลุกเงี้ยแสดงว่ามอเตอร์สตาร์ทเนี่ย พุ่งไปแล้วแต่ว่ามันไปชนกับเฟือง flywheel นะครับก็คร่อมการคร่อมก็เหมือนรถจักร จี เอ ทั่วไปก็คือคร่อม ที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับหลักใหญ่กับหลักใหญ่ที่ solenoid จะเห็นว่ามันมีที่เขาเวลาแนะนำคร่อมหลักใหญ่ที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับก็คือหลักนี้กับหลักนี้ไม่ใช่หลักนี้นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่สองหลักนี้ที่มอเตอร์นะครับหลักนี้ครับที่ solenoid นี่เห็นไหม สายไฟสังเกตสายไฟที่เข้าเนี่ยเป็นสายไฟเส้นเล็กแต่เข้าหลักใหญ่ นะฮะสองเส้นนี้ก็คือหลัก บี เอ ที กับ เอ็ม ที อาร์ นะครับก็คีบคีบให้ดู ปึ๊บ อ่า อ่ะอีกเส้นหนึ่งก็คีบที่ตรงนู้น นะครับ แล้วก็ให้พี่ผกรสตาร์ทเอาพี่ลองกดสตาร์ทกดสตาร์ทปุ๊บ มอเตอร์เนี่ยมันจะหมุนฟรี วีปุ๊บเราก็บอกให้เขาพอแล้วเราก็เอาสายคอมออก พอมันฟรีปุ๊บเราก็เอาสายคอมออก แล้วให้เขาลองสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง เครื่องยนต์ก็ติดได้นะฮะแต่สมมุติว่ากรณีปุ๊บคอมลูกนี้แล้วอาการยังเป็นเหมือนเดิมยัง toot on toot อยู่ก็ให้ลองไปคร่อมอีกฝั่งหนึ่ง ครับผมไอ้ส่วนที่ว่าผมเคยเจอบางคันมันมามัน tooth on tooth มอเตอร์สตาร์ทมันชำรุดอะไรอย่างเงี้ยฮะมาดูเนี่ยโอ้โหรอยที่ solenoid เนี่ยเต็มไปด้วยไม่รู้ค้อนหรือหินอะไรไม่รู้เคาะเต็ม อันนั้นผมว่ามันมันมัน ผิดประเด็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องไปเคาะไม่ต้องไปเคาะนะเคาะไม่ได้ช่วยอะไร นะมันทูตก็เอาสายคล่อมคล่อมเอา ครับผมง่ายๆเรื่องนี้ผมว่าบางคนรู้แล้วเพราะว่าหลักการคร่อมก็เหมือนรถ จี เอ Hitachi คร่อมเหมือนกันเลย